จะเป็นของสไตล์ Texas Rig นะครับ ก็เป็นตะกั่วสองกรัมนะครับ แล้วก็เบ็ดเท็กซัสเบอร์หนึ่งนะครับผมกัดนะมาวิ่งเลยนะ เนี่ย เนี่ยมาแล้ว ดูนะครับผม วัดเลยนะ นี่ครับ อ่าใช่ด้วยนะครับ มือครับ โดดเลยเฮ้ยวิ่ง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 ครับ นี่ไง อยู่นะนี่สายวิ่งนะ ซับ ก็สวัสดียามเช้านะนะทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เช้านี้ไปตกปลาช่อนกัน <laughs> วันนี้อยู่ที่คลองบ้านม้านะครับ ก็ไม่ค่อยได้มาเดินนะสำหรับคลองนี้นะครับ อยู่แถวพัฒนาการหกสิบห้านะครับ อันนี้ผมเข้ามาทางพัฒนาการหกสิบห้านะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปลุยกัน คลองบ้านม้า ก็ชุดที่ใช้นะครับ วันนี้ก็ใช้เป็นคันโบนสี่ท่อนนะครับ เวทสามขีดสิบนะ รอกใช้เป็นรอก อาร์ บี บี เอฟ เจ็ด นะครับ สายจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ช่อง ยี่สิบ นะครับ ก็วิธีตกวันนี้จะเป็นของสไตล์ Texas Rig นะครับ ก็เป็นตะกั่วสองกรัมนะครับ แล้วก็เบ็ดเท็กซัสเบอร์หนึ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะใช้เป็นเจ้ามดเอ็กนะครับ เอาเจ้ามดเอ็กมาเดินคลอง เนี่ยเจ้ามดเอ็กนะครับ เดี๋ยว ได้สีขาวนะอืม เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากสีขาวนะ มดเอ็กสีขาว ของหวานปลาคองนะครับผม ก็เจ้ามดเอ็กนะ ตัวเบ็ดก็จะอยู่ที่เบอร์หนึ่งกับหนึ่งโอนะครับ ใช้ได้ <coughs> เช้านะครับ อากาศมันเย็นนะ อืม อันนี้ หกโมงครึ่งนะ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่ะ เกี่ยวแบบเท็กซัสนะครับ ง่ายๆ หนีบนิดนึง จบ นี่นะครับ ก็มันจะเป็นสะพานฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ตรงข้ามก็เป็นตลิ่งนะ เนี่ยลักษณะของ คลองนะครับ ที่เราตกปลาช่อนกันนะ อย่างเงี้ยโอกาสมีตัวค่อนข้างเยอะเลย อืม แบบเป็นแบบจุดซ่อนตัวนะครับ จุดซ่อนตัวของเขา แป๊บหนึ่งนะครับ ขอจูนก่อนนะ จับไดว่าจับ อาบูแล้วไอ้แป้นกดอ่ะ มัน เหมือนมันอยู่ต่ำอยู่สูง <coughs> ไม่เท่ากันนะครับ เออจังทีเดี๋ยวต้องขอจูนแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ยปั๊บ ติดนิดเดียวครับ วิธีเล่นเหยื่อนะครับสำหรับเจ้ามดเอกนะ เจ้ามดเอกนะครับผมจะแนะนำเป็นการ เคาะ เคาะนะครับเคาะสักหนึ่งสองสามแล้วก็หยุดหนึ่งสองก็ได้นะประมาณหนึ่งสองสามเนี่ยให้เหยื่อมันออก action นะครับ เวลา Texas rig อะตะกั่วมันจะเป็นอิสระกับเหยื่อนะมันจะพิ้วมากนะครับ อ่าผมจะเล่นเป็นพวกสายเคาะถามว่ากอได้ไหมกอก็ได้ครับกอได้เหมือนกัน กอก็ได้นะครับ แต่ผมนะอันนี้มันเป็นส่วนตัวผมนะผมชอบเคาะแล้วก็หยุดหยุดเคาะเคาะตึกตึกตึกนะครับอ่าจะประมาณนี้ไม่ยากนะครับไม่ยาก เดี๋ยวเราเดินกันไปนะครับก็จะเดินได้สองฝั่งนะอันนี้เดินเราเดิน ผมไม่แน่ใจว่านะอันไหนมันเรียกข้างล่างไหนเรียกข้างบนนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดินไปทางนี้ก่อน <laughs> ไม่รู้นะมันเรียกข้างล่างข้างบนนะเออไปทางนี้ก่อนแหละ เช้าไปไหมเนี่ย ปลาตื่นยังไม่รู้เนี่ยตรงข้างหน้าเป็นประตูน้ำนะ มีประตูนะ นี่ช่องเนี้ยน่าโดน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ช่องค่อนข้างสวยปั๊บ ถ้าเป็นช่องอย่างนี้นะครับเราตื้อสัก สามสี่ไม้นะ จะไม่มีตัวก็เดินได้เลยนะครับผม ตื้อนิดนึงนะช่องแบบนี้ เผื่อมีตัวนะบางทีมันยังไม่ออกมากัดนะ อืมไม่มีตัว โอ้ เหมือนกัดครับผม นี่นะ วิธีเช็คสายนะครับ เราพยายามเบาๆนะไล่สายเนี่ย อันเนี้ยเห็นปะสายมันเอียงไปเรื่อยๆนะอันนี้คือปลาวิ่งนะครับ เนี่ย พยายามเช็คนะครับเช็คเช็คว่า มันมีตัวหรือเปล่า แต่บางทีเราเช็คสายนานอะปลามันก็ปล่อยละเอออันเนี้ย อันนี้ครับก็ต้องอยู่ที่ประสบการณ์เนาะแต่ตอนนี้ผมคิดว่ายังอยู่นะ อ่านี่ครับยังอยู่นะดึงไปปุ๊บมันสวนตึงนะผมวัดแล้วนะครับ อ่าตัวเล็กเนี่ยวิ่งออกไปเลยอันนี้ตัวเล็กตัวเล็ก เบ็ดแทบน่าจะไม่เปิดเลยนะครับ นี่นะเห็นปะเบ็ดไม่เปิดเห็นปะ ตัวเล็กนะครับ อาจจะกัดโดนนะครับกัดแต่อาจจะอยู่ในลักษณะของการคาบอยู่นะ เดี๋ยวมันหลุดอะ <laughs> ตัวเล็กนะครับตัวเล็กตัวนิดเดียวเอง ไปหาต่อครับผม ถ้ามือใหม่นะครับเฮ้ย Texas Rig เช็คสายยังไงครับ คือผมให้ลองไงตัวนี้เนี่ยกัดนะวิ่งเลยนะ เนี่ย เนี่ยมาแล้ว ได้ปลาด้วยได้อะไรด้วย ได้ปะ ไม่ได้อะได้ปลาไหม โอ้โห ดีมันมันกัดแล้วมัน นี่นะต้อมก็กัดนะใช่ปะรูรูที่ผมตีไปแล้วนะ รูที่ผมตีไปเลยนะเมื่อกี้ ไม่กัดผมนะแต่กัดนะต้อมนะครับอาจจะเป็นที่ action เหยื่อก็ได้นะเออมันชอบไม่เหมือนกันนะ ปลาก็ติด ปลาก็ยังอยู่นะนะ ปลาตัวนิดเดียวเองนะ นี่ยาวมันเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้เห็นป่ะ <laughs> นะต้อม เมตรห้าสิบ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม ดูไซส์ปลานะ ตัวเท่าหัวนิ้วโป้งเองนะป่ะมันก็กัดติดนะครับ บางทีถามว่าเฮ้ยทำไมวัดไม่ค่อยติดอาจจะเป็นที่ไซส์ปลาดูไซส์ปลาก็ได้นะครับดูไซส์ปลาเขาดิอ่ะเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ ไซส์เนี่ยห้าว ไปผม คนถามนะครับเออรู้รู้ได้ไงมันมีตัวนะครับ มันไม่รู้หรอกครับว่ามันมีตัวหรือไม่มีตัวนะเราใช้โอกาส คาดเดานะครับเดาว่าโอกาสมันมีตัวแต่มัน มันบางทีมันก็ไม่มีนะเออมันก็เราก็ต้องใช้โอกาสในการคาดเดาไปนะว่ามันมีตัว เดาเอานะครับ แล้วก็ดูพวกลักษณะของอ่า จุดที่เราตีอ่ะอ่ามันมีที่ซ่อนมีเป็นช่องอะไรเงี้ยที่ปลาช่อนมันสามารถไปอยู่ได้นะ อ่านะครับก็เลยคิดว่าโอกาสมันน่ามีตัว ยิ่งแบบเราเดินคลองบ่อยๆเนี่ย เหลี่ยมไหนที่เราได้ตัวนะ เราก็จะจำนะครับ มันก็จะจำปุ๊บเอ้ยเราไปเจอลักษณะเอ้ยหมายแบบนี้เคยได้ตัวอะไรเงี้ย เคยได้ตัวนะ โอกาสมันก็เลยแบบมองว่าโอกาสมันมีตัวนะครับ แล้วก็มองลักษณะของหมายแล้วกัน หมายที่แบบปลาช่อนมันพอจะมีตัวอยู่ได้นะเนี่ยลักษณะหมายแบบเนี้ย คือสามารถมีได้ตลอดแนวเลยนะ ตีไป นี่กัดแล้ว นี่กัดแล้ว นี่วิ่งอยู่นะเห็นปะ โดน โอ้โห คือตัวนี้นะครับผม อ่าส่งช้าไปนะ คือส่งอ่ะ ข้างล่างอ่ะ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างนะแล้วมันก็ไปมุดนะครับ เนี่ยบางทีนะทำไมเหตุผลปุ๊บส่งช้าส่งเร็วนะครับ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละบางทีเราไม่รู้นะข้างล่างมันมีอะไรนะครับ ส่งนิดนึงเมื่อกี้ผมเรียบร้อยเลยเข้าอะไรก็ไม่รู้ไม้นะ อดตัวเลยนะครับ มีไซส์ด้วยนะตัวเมื่อกี้ ถือว่ามีไซส์นะผมวัดไปมันตึงๆเลยนะ ตึงตอ <laughs> เออมีตัว ไปแล้วไม่เอาแล้วครับทรงนี้ อันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ตรงนี้มันเป็นไอ้ที่ส่งน้ำนะ แล้วมันเป็นเหลี่ยมช่องเข้าไปเนี่ย ถ้าตีเข้าถึงในโอกาสโดนค่อนข้างเยอะเลยนะ น่ามีตัวมากเลยนะ น่ามีนะแต่ไม่มี <laughs> โคตรน่ามีเลย ไม่มีครับ ก็จะมีแบบน้องๆนะที่มือใหม่นะครับที่อยากเดินคลองนะเขาบางทีเขาจะขอพี่ครับช่วยแนะนำคันหน่อย คันหน่อยลอกหน่อยลอกนี่ผมอะไรก็ได้นะ อะไรก็ได้นะครับ คันนี้ถ้าจะตกให้สนุกนะ ผมแนะนำนะครับ เป็นแม็กสิบสองไม่เกินนี้นะ ไม่เกินแม็กสิบสองนะครับ ไม่เกินตัวเลขสิบสองนะอ่าเพราะว่าคลองนะครับ มันไม่ได้กว้างมาก แล้วก็เราต้องเดินถือตลอดนะครับ ถือตีถือตีตลอด คันเบาๆเวทเบาๆนี่อ่ามันก็จะทำให้เราแบบ ถือเดินได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ปลาช่อนคลองตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับว่าผมในในความคิดผมอะแม็กสิบสองก็พอแล้วนะครับ ส่วนรอกอะไรก็ได้นะครับรอกอะไรก็ได้รอกนี้ผมแนะนำก็ตามงบนะครับ ตามงบไปเลย อะไรก็ได้นะครับ เราก็มาฝึกเอา ไม่ยากไม่ยากนะครับสำหรับใครที่ อยากเดินสายคลองนะ หกสิบสองนี่ไม่เกินแม็กสิบสองมันก็จะเพิ่มอรรถรสไปอีกนิดนึงนะครับ คันมันจะแบบ อยู่ในเวทกลางๆนะครับ ก็ สักปลาสักสองสามขีดก็ พอได้สนุกอยู่นะ อย่างคันนี้อยู่ที่สามขีดสิบนะครับ อ่ะ ก็จะอ่อนนิดนึง สาย พี ก็แนะนำนะครับเป็นหนึ่ง พี หนึ่ง ค่อนข้างสวยนะ พี หนึ่ง ช่องยี่สิบนะครับก็ประมาณนี้แหละ พี หนึ่ง นะครับเพราะว่า พี หนึ่ง ก็สามารถเอาไปใช้ได้หลายๆงานนะครับค่อนข้างครอบคลุม แล้วก็เวลาเจออุปสรรคอะไรก็ พอเอ่อรอดนะถ้าอย่างใช้เล็กเกินไปบางทีเจอตอไม้เจออะไรเนี่ยมันจะไม่รอดนะครับผม ก็ พี หนึ่ง นะผมแนะนำนะเป็น พี หนึ่ง แล้วก็ตะกั่ว พวกตะกั่วเนี่ย อย่างผมผมใช้สองกรัมนะครับแต่แต่ละคนต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนอ่ะใช้ไม่เหมือนกันต้องบอกก่อนนะครับ อาจจะเป็นที่การเซตอุปกรณ์เซตอะไรนะครับต้องอันนี้ต้องลองไล่นะถ้าใช้สองกรัมแล้วตีไม่ถึงก็ปรับขึ้นนะปรับขึ้นนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องมาใช้เขาใช้สองกรัมเราต้องใช้สองกรัมไม่เกี่ยวนะครับปรับปรับเอานะครับ ปรับเอานะ ถ้าเราตีไม่ถึงเนี่ยเอ้ย รู้สึกว่าเอ้ยมันตียากๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ปรับ ให้ตะกั่วมันหนักขึ้นนะสองกรัมรู้สึกเอ้ยตีแล้วมันเหนื่อยไปนะแบบตีไม่ถึงเลยพี่อะไรเงี้ย ก็ปรับเป็นสามกรัมขึ้นไปนะครับประมาณนั้นนะต้องไล่เอานะครับ สวยๆนะไม่มีตัวกัดเลย ก็เราก็เดินมาถึงนะครับ คลองประเวศบุรีรมย์นะครับก็อันนู้นนะเป็นเส้นคลองหลัก อันนี้ก็จะเป็นคลองย่อยออกมานะครับเดี๋ยวเราต้องเดินกลับนะเพราะว่า <laughs> ปลานิลโคตรเยอะเลยนะครับ คิดว่ามันเพราะว่ามันอยู่ตรงปากทางอย่างนี้แหละปลานิลมันเลยเยอะนะครับ ปลาช่อนไม่ค่อยมีเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างบนดีกว่าข้างบนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นดีกว่า ปลานิลค่อนข้างเยอะนะ ปลาช่อนไม่มีเลย อุ้ยกัดกัดครับผม กัดนะ อยู่นะครับผม วัดเลยนะ นี่ครับ นี่ครับมาแล้วดูตัว เอ้ย มันว่าตัวใหญ่ตอนแรกผมคิดว่ามันติดกิ่งไม้นะเออ นี่แอบซ่อนตัวอยู่กับพวกฝูงปลานิลนะตัวเนี้ย อันนี้ใหญ่กว่า ตัวแรกนะครับใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึง <laughs> อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะเพราะว่าปลาเราแบบตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตัวที่สองนะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะไซส์ก็ดีขึ้นมานิดนึง ก็กัดมดเอ็กซ์สีขาวเหมือนเดิมนะครับผม ปล่อยไป ไป เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับผมเพราะของใหญ่ตีไม่ถึงนะ โคตรกว้าง <laughs> เราเดินกลับครับผม อุ้ยกัดครับผมกัดตึ้งเลยนะนี่นี่นี่วิ่งอยู่นะ วิ่งนะสับนะครับผม อุ้ยเป็นไงส่งเยอะ ส่งเยอะนะครับ ผมคิดว่าข้างล่างน่าจะมีหิน ขาดไปเลย ขาดตรงที่ผมต่อเปล่าวะขาด ขาดที่ พี อี นะครับนี่ พี ขาดนะอาจจะ เอ่อเราไปตีใส่นู่นใส่นี่แล้วมันอาจจะเป็นรอยนะ ไป <laughs> อาจจะเป็นลักษณะนั้นนะคือเราไปตีขึ้นกิ่งไม้ขึ้นกิ่งมะขามกิ่งอะไรเงี้ยบางทีมันโดนบาดจนเป็นเป็นรอยนะเออแล้วก็วัดขาดไปเลยเดี๋ยวต่อช็อคหาไหมครับผมก็ย้ายมานะครับก็มาอยู่กันที่คลองจวนนะครับหรือคลองโคกวัดนะ อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้ากาลันตันนะครับ นี่นะ เสียงดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราหาปลาช่อนกันต่อ ฝั่งนี้มันจะเป็น อะไรนะ เป็นกำแพงหมดเลยนะมันจะไม่มีตลิ่งให้เล่นนะ อืม ดูเหลี่ยมก่อนนะ น่ามีตัวอยู่นะ เดี๋ยวไปตรงนู้นอีกสักหน่อยนึงนะครับ น่ามีตัวอยู่ นี่น่าจะพอมีตัวนะ โอกาสพอมีตัวนะครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก นี่ครับมีตัวจริงด้วย อุ้ย กัดแล้วก็หนีนะตัวเนี้ยผมไม่ได้เช็คสายนะครับ โอ้อะไรวะ เออ แดดร้อนๆนะครับจุดแบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่ามันเป็นร่มนะครับ โอกาสที่ปลาช่อนมันมานอนอยู่ใต้เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเยอะนะ น่ามีตัวมาก เนื้อตี ตียากนิดนึงครับมันจะติดติดใส หลักใส ตึ๊ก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  ไม่มีตัว โอ้ข้างในเนี้ยหน้าหน้าหน้าตี skipping อ่ะ เออ โคตรน่าตี skipping อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่างๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้มาตี skipping อ่ะ สวยนะครับ น่าตี skipping โอ้กัดไปเนี่ย อ๋อใช่ด้วยนะครับ ไม่ นี่ครับโดดเลยวัดแรงเป็นหน่อย พอดีไม่ได้ส่งนะครับมัน อ่าพวกอันนี้มันเยอะนะอะไรนะ เออ พวกปูนอะถ้าเราส่งช้าเนี่ยอดเรียบร้อยอีก อึ๊สได้ไหมหนึ่งตัวครับผม ก็ตัวไม่ใหญ่อีกแล้ว ตัวนี้กัด กัดเจ้ามดเอ็กสีเขียวนะครับผมนี่ ใส่ ปลาเค็มเหมือนเดิม มดเอ็กสีเขียว นี่เข้าแก้มนะไม่น่าหลุดนะครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับผม ไซส์มันเล็กไปนะครับ โอ้โหตรงนี้นี่ไง วิ่ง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 ครับ นี่ นี่ไง นี่ครับมาแล้ว นี่ครับกัดหมดเจ้ามดเอ็กสีส้มนะ ก็สายเดิมครับสายปลาเค็มเลยปล่อยไปดีกว่านะครับผม ไป เอาไปโบวนะ อ๋อไปแล้วครับผม เดินได้นะเดินลอดตะลิ่งไปได้นะ อุ้ยดึงชั่วไปเลย ตัวใหญ่แน่ตัวเนี้ย เอาเลยนะ อุ้ย โอ้ รุด ผมไม่คิดว่ามันจะลากไปเร็วขนาดนั้นมันลากไปนู่นแล้วอ่ะ เออลุงนี้น่าจะเช็คสายก่อนนะครับ โอ้มีไซส์ด้วยนะ โอ้ยพลาดง่ายๆเลยอันนี้พลาดง่ายๆเลยนะครับ อุ้ย อุ้ย ใช่ไหม อยู่นะเนี่ยสายวิ่งอะ สงับ นี่ครับผม ตัวใหญ่เรานี่วัดหลุดหมดตัวเล็กติดทุกตัว ใหญ่ๆนี่หลุดวัดหลุดหมดนะครับ ได้แต่เล็กๆนะ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับผมตัว บล็อก ไซส์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นสไตล์ปลาคลอง มากใหญ่ๆเราก็ทำหลุดนะเราก็เดาแต่ตัวเล็กๆนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ที่เราเดินแบบนี้นะคลองจวนนะตรงนี้พอมีตัวนะครับแต่เดินมาฝั่งเนี้ย เนี่ยข้างหลังเนี้ย ไม่มีตัวเลย <laughs> โอ้ก็วันนี้นะครับพยายามแล้วก็ประมาณบ่ายสามนะครับเดี๋ยววันนี้ต้อง ขอตัวลากันไปก่อนนะก็เจอแต่ช่อนป๊อกนะครับโอ้โหมีแต่ช่อนป๊อกนะช่วงนี้ใหญ่ๆหายหมดเลยนะครับก็วันนี้ไปคลองบ้านม้านะ กับคลองจวนนะครับแต่ที่จริงอ่ะถ้าชื่อดูชื่อในแมปอันนี้ก็ชื่อคลองบ้านม้านะแต่เขาเรียกกันคลองจวนนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้มากับเหยื่อมดเอ็กนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ